มะลิอยู่ตรงนี้มะลิแอบอยู่แต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าถ่ายวิดีโอมันจะมืดมากเลยแต่มะลิมันนอนอยู่ในนี้ ตัวอะไรวะ แทนแทน ดูสีดูสีนั่นไงใช้แสงไฟช่วยดีกว่า นั่นไงมะลิมองหน้าแล้ว และแล้วสาวเจ้ามะลิก็มาอยู่ในถุงสีเหลือง นั่น เงยหน้ามาทำไม มะลิก็นอนต่อสิลูกนอนต่อแล้ว นอนต่อไปนอนต่อไป <laughs> เหมียวน้อย เจ้าเหมียวน้อยมันลงไปอยู่ใน ถุงสีเหลืองแล้ว ตรงนี้มันจะมีถุงสองสีอยู่นะสีแดงและสีเหลืองมะลิเลือกไปอยู่สีเหลือง <laughs> น่ารักจุง มองหน้าละ มะลิบอกอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันอยากจะนอนหลับเธอจะมายุ่งกับฉันทำไม ฉันจะปีนขึ้นไปแล้วนะ นั่นแน่ ไม่ปีนดีกว่า กลับไปอยู่ที่เดิม มอง หันมามองมีสิ มะลิหันมามองมีสิแล้ว เอ๊ะจ๊ะเอ๋สาวสวย มองอะไรเนี่ยมองเท้าทำไม มะลิแต่งตัวแล้วมะลิแต่งตัวแล้ว มะลิบอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากจะนอนหลับพักผ่อน ฉันกำลังมีความสุขกับการอยู่ในถุง <laughs> ยายมีบ้า จะมายุ่งทำไม มะลิอยากจะนอนมุดหัว <laughs> โอ้ยแบตเตอรี่จะหมด มะลิอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันรำคาญเธอจริงๆเลยโอ้ยฉันอยากจะหลับนอนของฉันนะจ๊ะเอ๋มองมองมอง เห็นหน้าเปล่า หน้าเปล่า มะลิสุดสวยแอบมองมะลิระวังยุงกัดนะ ว้ายมะลิหลุดมาแล้วออกมาแล้วค่ะอุ้ย มาอยู่ตรงนี้แล้ว เหมียวน้อย เหมียวน้อยเหมียวน้อย เหมียวน้อยกำลังงงกับเสียงที่ได้ยิน เอ๊ะมันเสียงอะไรนะฉันอยากจะไปรู้จริงเลย อันนี้บอกว่า มีอย่ามายุ่งกับหนูได้ไหม หนูรำคาญจังเลย เดินสะบัดตูดแล้วก็จากไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปรบกวนสัตว์ <laughs>